สวยไปไหนกันนะช่วยหน่อยดิ สวย OH-2B Shuriken ไม่มีอยู่จริงครับ ชื่อ OH-2B Shuriken มักปรากฏตัวในเกม Modern Warship หรือว่าเป็นผลงานสมมติ ซึ่งเป็นเกมแนวเรือรบนะครับ ที่มีทั้งเรือที่เกิดขึ้นจริง หรือว่าเรือที่แต่งขึ้นจากแนวคิดเทคโนโลยีในอนาคต หรือดัดแปลงจากเรือที่มีอยู่แล้ว นั่นก็คืออาวุธหรือว่าเรือ หรือว่าอากาศยานในเกม Modern Warship ยินดีต้อนรับเข้ามาอีกครั้งนะครับ อยู่กับผม Bon Ball นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship สำหรับตรงนี้ก็ จะเห็นอาวุธใหม่ที่เข้ามาในเกมนะฮะ อย่างเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เจ้า UH-2B เจ้านี่เพื่อนๆก็พอทราบเรื่องราคากันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าใครต้องการซื้อก็ตอนนี้เปิดรับถึง 30 เมษาส่วนอาวุธความโหดมันโหดแค่ไหน เราไปดูเรื่องข้อมูลของมันก่อนดีกว่าสำหรับ OH-2B Shuriken เป็นเฮลิคอปเตอร์โดรนไร้คนขับที่ประสิทธิภาพบอกเลยว่าเจ้านี่ มาเหนือจริงๆ เพราะว่าอาวุธที่ติดบนเฮลิคอปเตอร์ลำนี้สามารถโจมตีได้ ไม่ว่าจะเป็นผิวน้ำอากาศ หรือใต้น้ำลำนี้สามารถจัดการได้หมดเลย เป็นโดรนสมัยใหม่ที่มีอยู่ในเกม Modern Warship สำหรับ OH-2B Shuriken จะมีรุ่นที่เกิดขึ้นจริงแล้ว 1 รุ่นในเกม Modern Warship อย่างเจ้านี่นั่นเอง เจ้านี่ก็คือ OH-1 เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนของญี่ปุ่นที่มีอยู่จริง ชื่อเล่นว่านินจานั่นเอง พัฒนาโดย Kawasaki Heavy Industry ส่วนเจ้านี่ OH-2B Shuriken ไม่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์อากาศยานของญี่ปุ่น หรือประเทศใดๆ ได้ต้นแบบมาจากไหนไม่มีใครรู้ ถ้าคุณเห็น OH-28 Shuriken ที่ไหน หรือว่าใน YouTube หรือว่าไม่ว่าที่ตรงไหนก็แล้วแต่ ให้คิดซะว่ามันเป็นอากาศยานสมมุติที่ได้รับแรงบันดาลใจจากของจริง หรือเป็นการออกแบบใหม่เพื่อให้เหมาะสมธีมของเกม ส่วนข้อมูลเชิงลึกมีอะไรบ้าง เราไปดูกันนะฮะ จากที่เราสังเกตเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ อาวุธจะครบครันมาก ดูจากใต้ท้องนะฮะ มีกล้องกี่ตัวเนี่ย 1 2 3 3 ตัว มีเรดาร์ มีกล้อง โอ้ มีหูกล้องกี่ตัววะเนี่ย เยอะมากเลยนะครับ ออกแบบมาดีมาก แล้วก็มีปืนระเบิดที่ ต้องบอกเลยขุมพลังเขาธรรมดาที่ไหน สุดยอดไปเลย ลองยิงให้ดูสักครั้งไหม เพื่อนๆจะได้เห็นชัดๆไป โอ้โห กระสุนนี่เม็ดเบ้อเร่อเทอนะฮะ ถ้ายิงออกมาแล้วเนี่ย ไม่ต้องสืบว่าแรงแค่ไหน อาวุธ จะมี missile ที่สามารถยิงเครื่องบินได้ เฮลิคอปเตอร์ได้ แล้วก็อันนี้ด้วยก็เหมือนกัน ยิงเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ได้ ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะครับ อาวุธข้างในตัวเฮลิคอปเตอร์ ที่เขาให้มานี่ผมทะลุมาให้ดูเลย และที่คุณเห็นคือ missile ที่ซ่อนอยู่ในเฮลิคอปเตอร์นะครับ เปลี่ยนพื้นที่ด้านในที่เป็นคนขับ ให้ใช้เป็นพื้นที่ในการเก็บอาวุธทำให้ลำเล็กปราดเปรียวแล้วก็เฟี้ยวมากนะครับ ส่วน missile ที่ซ่อนอยู่ข้างใน ก็จะเป็นเจ้า missile อันนี้นะฮะที่ซ่อนอยู่ อันขาวจะเรียกว่า Brimstone Sea Spear นะครับ ความรุนแรงก็ใช้ได้เลย เพราะว่า missile จะเป็นแบบหัวรบแบบฝูงนะครับ ต่อมาเป็น missile AGM 114K Hellfire หัวสีเหลืองๆส้มๆนี่นะครับดำๆนี่เป็น missile ที่ใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนต่อมานะครับจะเป็น missile ด้านข้าง เจ้านี่จะเป็น missile ยิงทั้งอากาศและผิวน้ำได้นะครับ และสุดท้ายเป็น missile ที่ชื่อว่า AA 5B ยิงเครื่องบินนั่นเอง ส่วนเจ้านี่ชื่อว่า Type 91S นะครับ รูปลักษณ์ภายในเป็นยังไงครับ ผมดูแล้วก็โอเคออกแบบมาได้ดีนะฮะ จริงๆ เหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่แต่ก็ไม่มีนะฮะ อันนี้ใช้ได้ในเรื่องของภายใน แล้วก็แอนิเมชันการเปลี่ยน missile ก็ถือว่าใช้ได้เลย ดูนะครับยังไง ไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับการเปลี่ยน missile ส่วนภายในภายนอกก็ประมาณนี้นะครับ มาดูกันชัดๆว่าเขาติดอะไรบนเฮลิคอปเตอร์ลำนี้บ้าง ที่เป็นโดรน อันนี้คือระบายความร้อนเหรอ น่าจะใช่ ส่วนนี้คือใบพัดรุ่นใหม่นะครับ ที่แบบหางเสือรุ่นใหม่ที่ใช้แบบพัดลมเพื่อนๆเคยเห็นพัดลมแบบที่ไม่มีใบพัดปะน่าจะใช้แบบเดียวกัน <laughs> สูตรน่าจะเป็นแบบเดียวกัน นะพัดลมตั้งโต๊ะอ่ะแล้วก็นี่ก็ออกแบบมาให้ curve กับพัดลมนะฮะ กับเรื่องลมมาอย่างดี โอ้ดูเท่มากเลย ถ้าผลิตเฮลิคอปเตอร์แบบนี้ได้จริงๆ นี่คงจะเท่มากนะฮะ ทรงมันแบบน่าเกรงขามจริงๆ แต่กล้องหลายจุดมากเลยนะฮะ เฟี้ยวเฟี้ยวโอเค ส่วน OH1 ก็ประมาณนี้ เรามาดูเรื่องของความสามารถของมันบ้างดีกว่า ว่าเจ้า OH2B Shuriken มีความโหดขนาดไหน ไปดูกันครับ เอาละครับ ก่อนที่จะเริ่มเข้าเกมเนี่ย เรามาดูเรื่องอาวุธก่อนนะครับ ว่าอาวุธต่างๆ มันมีอะไรบ้างนะ ก่อนไปดูstatus นะครับ อย่างแรกเลยนะฮะสำหรับ Type 42 40 มม นะครับ เจ้านี่อันแรกเนี่ยเป็นปืนระเบิดนะ ที่สามารถยิงทำลายทั้งผิวน้ำและใต้น้ำได้นะครับ ถือว่าโกงระดับหนึ่งเลยเพราะเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ติดปืนระเบิดอ่ะอันอื่นไม่เคยติดปืนระเบิดมาก่อนนะครับ และอย่างที่ 2 เป็น Brimstone Sea Spear เป็นหัวรบแบบฝูงนะครับที่ยิงออกไปเนี่ยเป็นหัวรบ 4 หัวรบใช่ไหมแต่เวลาแตกจริงๆเนี่ยเป็นหัวรบแบบฝูงอีกนะครับถือว่าแรงใช้ได้เลย อันที่ 3 นะครับ AGM 14K Hellfire สำหรับเจ้านี่ Hellfire 2 เป็นหัวรบแบบว่า flare ไม่ได้นะฮะ ยิงเข้าเป้าแบบ 100% นั่นเอง และต่อมาอันสุดท้ายอันที่ 4 นะครับ เกือบอันสุดท้ายแล้ว เจ้านี่จะเป็นหัวรบแบบว่ายิงได้ทั้งผิวน้ำและอากาศนะครับ เจ้านี่เน้นอากาศได้เลยนะ แล้วก็อันที่ 5 ครับ เป็นหัวรบแบบว่ายิงเครื่องบินอย่างเดียวนะครับ หรืออากาศยาน เจ้านี่มีแรงระเบิดกระจายด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอาวุธที่มันให้มาเนี่ยโกงหมดเลยครับในเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ที่เป็นโดรนแรงขนาดไหนเรามาวัดเรื่อง damage ก่อนเลย อันแรกนะครับเป็น Type 42 ยิงลูกละ โอ้โห ประมาณ 1,500 1,600นะ และถ้ายิงเต็มครบทุกลูกทำ damage ได้เท่าไหร่ 35,490 แบบแม่นแบบ 100% เจาะเกราะ 100% นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดา ส่วนอันที่ 2 เราขยับมาหน่อยจะได้เห็นชัดเนาะ เป็นหัวรบแบบฝูงครับ หัวรบฝูงยังไงกดยิงเข้าไป เห็นยัง หัวรบแบบฝูง 50,106 โหลดเร็วด้วยนะ และอันที่ 3 เป็นหัวรบแบบ Hellfire ฮะ ลูกละ เฟี้ยวดี และอันที่ 4โอ้เป็นหัวรบไม่กิ๊กก๊อกนะ 22,312 นะครับ แล้วก็อันที่ 5 เป็นหัวรบแบบยิงเครื่องบินนะครับ ที่ยิงกระจายได้นั่นเอง ผมไม่ได้ลองให้นะ เพราะว่า status มันยังไม่มา ต้องกดดูในเกมเท่านั้น แล้วเราลองเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบนะ ว่าทำ damage เท่าไหร่ ทำ damage ได้ประมาณ 132,000 โกงมาก แล้วเราลองทำ damage เป็น missile อย่างเดียวนะครับ โดยที่ไม่พึ่งปืนใหญ่ แค่นี้ก็100,000แล้วโหลดไวมากครับเนี่ยโหลดไวแป๊บเดียวโหลดเสร็จแล้ว ถือว่าโกงนะโกงระดับหนึ่งเลย แล้วเรามา test กันว่าดำใต้น้ำเนี่ย จะสามารถยิงได้ไหม มี missile อะไรยิงได้บ้างไปดูกันครับ missile ที่2ยิงไม่ได้ missile ที่3ยิงไม่ได้4ยิงไม่ได้5ยิงไม่ได้ แต่1ยิงได้ครับ เป็นไง แรงใช้ได้เลยบอกเลย 34,961 แรงขนาดนี้ ธรรมดาที่ไหน ขึ้นมาครับ ผมจะลองยิง missile นะครับ แล้วมาดูกันว่าจะสามารถ flare ได้ไหม flare ไม่เข้าครับ โอ้โห เป็นไง อาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวเอามาอีกลำหนึ่งยิง missile Hellfire ไปครับ เข้านะครับแบบ 100% โห ผมบอกเลยว่าโกงจัดเฮลิคอปเตอร์ลำนี้หมั่นไส้ด้วยความโหดนี่คือโหดขนาด เราลองจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะทำ damage ไป130,000แล้วก็ยังไง 135,000แล้วก็ยิงต่อได้เลยอย่างเงี้ย คือโหลดเสร็จแล้วก็ยิงต่อได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ โกงอยู่นะครับ ถือว่าโกงใช้ได้นะ เนี่ย คือมันโหลดเสร็จมันก็ยิงต่อได้เลยอ่ะ ใครบอกไม่โกงผมว่าแม่งโกงจัดเลย คืออาวุธเยอะด้วยอ่ะ แล้วโหลดอย่างไว 300,000แป๊บเดียวจะจมแล้วนะฮะเรือดำน้ำผม ถ้าจะลบได้หลายมิติขนาดนี้เจ้านินจาตกกระป๋องไปเลยฮะสำหรับเจอเฮลิคอปเตอร์ใหม่ OH2B Shuriken ที่เข้ามาในเกม Modern Warship เดี๋ยวลองไปเล่น gameplay กันครับ มาครับ โอ้โห แล้วเราจะได้ที่หนึ่งไหมเนี่ย เราเล่นเป็นอย่างนี้ด้วย ต้องบุกแล้วแหละ แต่เรือเราเร็วอยู่ 19 น็อตอะ วิ่งจริงอาจจะ status ประมาณ 21-22 น็อตนะครับแต่วิ่งเร็วอยู่ ไม่แย่ไม่แย่เจอใครวะ เราไม่ได้หามัน เราต้องการหาคนอื่น เขายิงกันแล้วยังหากันไม่เจอเลย มีเสียงยิงทางนู้นครับ ยิงจากนู้นไอ้มีฝั่งซ้ายมาว่ะ เราถูกตรวจพบเราไม่รู้มันอยู่ไหนเลย น่าจะหลังหินนี้แหละ คือยังไงวะ กลัว ขอยิงได้ดิ ยิงไป700,000แล้วว่ะ ยิงไปดิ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  รัวๆครับรัวๆบอกเลยรัวๆ ขึ้นมาอย่างนี้เรียบร้อย โหมดนี้เหมาะกับเฮลิคอปเตอร์มาก โอ้ ตายห่าก่อนไหมเนี่ย โอ้โห ดีนะได้สิก่อน มี MVP มาฝั่งนู้นว่ะ ตัดก่อนเลย ตัดก่อนเลย ไอ โอ้เล่นก่อนเลยเหรอ ไปไหนกันน่ะ ช่วยกันหน่อยดิ สวย คำให้ <laughs> คำเสีย งงเลยใครมาอีกข้างหลัง จะเอาใช่ไหม <laughs> No pet <laughs> no pet วาเดสวาเดสอะไรเนี่ย เราทำแต้มไป6แล้วครับเราแบบนำมากนะตอนนี้ คือแบบบอกเลยว่า ถ้าใครจะเล่นแบบผมก็คือต้องมือไวหน่อยนะฮะ อ้าวสวัสดีครับ เฮ้ย ยิงมันดิยิงมันดิเดี๋ยวตายห่าเรา เออสวย หนีก่อน โผล่มันเลยโผล่มันเลย มาดิครับมาดิครับไปไหนเนี่ย โอ้โหเกือบแหกชนะเลย ใครดูทันบ้างครับเนี่ย ใครดูความโหดของผมทันบ้าง โอเคทำ damage ไปทั้งหมด3ล้านนะฮะเก็บไป5ลำนะครับก็คือได้10แต้มนั่นเอง นะทำลายเรือรบ5ลำนะขีปนาวุธ28นะอาวุธที่ทำ damage ได้มากสุดนะครับตอนนี้ที่ผมเห็นคือเครื่องยิงลูกระเบิดนะครับ 616,000 นะครับ autogun 100,000 นะครับ จำกัด missile ได้ 40,000 นะครับแล้วก็เลเซอร์ได้ 12,000 ส่วน Wingman ทำ damage ได้ 150,000 นะครับ VTOL 48,000 โอเคประมาณราวๆ 250,000 แล้วกันส่วน MD ทำ damage ได้โอ้เยอะอยู่นะครับเยอะใช้ได้เลยประมาณ 200,000 200,000 กว่าเหมือนกันส่วนออก้านะครับจารี่ทำ damage ได้พอสมควรประมาณ100,000แล้วกันนะผมตี โอ้อันนี้ก็ประมาณ 150,000 นะครับสำหรับมารินเฮลิคอปเตอร์ดีกว่าชูริเคนเราทำไปทั้งหมดโอ้โหนี่เจ้านี่ทำเท่าไหร่เนี่ย 200,000 300,000 350,000 400,000 นะครับลำนี้ทำ 400,000 ลำนี้ทำเท่าไหร่ 150,000 200,000 300,000 400,000 เหมือนกันนะครับแล้วก็ลำสุดท้าย ทำ damage ไปทั้งหมด 100,000 200,000 250,000 โดยประมาณนะครับโอ้ โคตรโหดนะครับสำหรับเจ้า ลำนี้ CN 07X ไอ้ห่าทำไมมันโหดจังวะลองเล่นใหม่ดิ โอ้มาด่านนี้ก็มา ค้นหมดเลยปะค้นหมดเลย และแท่นขุดเจาะเนี่ยโคตรอันตราย ผมบอกเลยโคตรอันตราย ซ้ายมีประเด็นว่ะ อุ้ยโดนไป 50,000 แรงอยู่เด้อ โอ้โหแล้วไอ้เจอมูซาชิ โหเจออะไรวะเนี่ย มันหันไม่ตรงอ่ะ ผมไปหวั่นแล้วว่ะของจริงอันนี้ของจริง โอ้โหมูซาชิ ผมแพ้เรือประจันบานอยู่แล้วฮะอย่างที่ทราบนะครับเรือเป็นเรือใหญ่อย่างนี้ก็แพ้เรือประจันบาน ทำยังไงให้ชนะล่ะ ยิงข้างๆนี่เลยเนี่ยเศษซากของผมนั้นอะ เจออีกแล้ว ผมเจอมูซาชิอีกแล้วทำไงดีอะ เอาตรงนู้นหน่อยเอาตรงนู้นหน่อยตรงนู้นหน่อยได้ไหม เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยนี่มา ต้องเฮลิคอปเตอร์แตกว่ะ เราไม่ได้ยิงเหรอวะ เหมือนว่าไม่ใช่เราเลยวะ เอาอีกแล้วเหรอจะเอาอีกแล้วเหรอ มันหนีว่ะมันไม่สู้ว่ะ โอ้โหผมว่าผมโดนซันโวแล้วแหละ ถ้ามันจะโผล่มาอย่างนี้ ผมยอมเลย ถ้ามันโผล่มาอย่างนี้ผมยอมเลย ยอมครับยอม คือทำไมผมต้องเกิดฝั่งประจันบานด้วยอ่ะ อยู่ไหนกันมา ยิงต่อดีหันไปไหนแล้วเพื่อนเฮลิคอปเตอร์ไม่ฉลาดเลยนะ เฮลิคอปเตอร์ไม่ฉลาดครับเพื่อน งานเข้าแน่ๆเฮ้ย คืออะไรอ่ะเฮลิคอปเตอร์ โดนลาดเหรอ สวย แล้ว Bon Ball โหดด้วย Bon Ball ออกมาทำอะไรครับ Bon Ball ออกมาเพื่อสิ่งนี้ จบแล้วนายจบแล้วครับนาย <laughs> คือถ้าถามความโหดมันผมว่าเรามาดูตอนผลสรุปว่ะ damage ไป3ล้านเท่าเดิมนะครับจม4ช่วย2นะฮะ damage ที่ทำได้ดีก็คือ TRG นะฮะลำนี้809,000อ่ะ ใครเล่น 071 07X ไม่เก่งก็ดูคลิปผมไปคร่าวๆได้นะฮะมันก็ช่วยได้อยู่นะ โดนทำไปเยอะนะฮะอันนี้ทำไป 300,000นะโดน MD 22ก็ทำไปเยอะครับทำไป ทั้งหมดโอ้ทำไปเยอะมากทำไป 40,000 โดยประมาณส่วนออก้านะครับออก้าจารี่ออก้านะครับเจ้านี่ทำไปทั้งหมดประมาณทำเยอะครับ 203,000 300,000 ได้ฮะส่วนมารินเจ้านี่ทำไปทั้งหมด 150,000 150,000 200,000 ได้ครับโดยประมาณส่วนเชอริเคนลำแรกนะครับฝั่งขวานะฮะเจ้านี่จะทำไปทั้งหมด 150,000 201,000นะครับโอ้ลำแรกทำไป 201,000นะครับ ลำที่2ครับเชอริเคนลำที่2 damage ทั้งหมด100,000 200,000 280,000 300,000โดยประมาณนะครับส่วนลำสุดท้ายนะฮะทำ damage ทั้งหมด 202,000 302,000 303,000 304,000โอ้อันนี้พูดแบบโหดเลยนะ 07X ผมว่าเหมาะกับเฮลิคอปเตอร์ใหม่แบบมากๆเลยนะครับมันแรงมากจริงๆใครเอาไปลองเล่นได้นะครับสำหรับ 07X ติดเฮลิคอปเตอร์ใหม่ OH2B Shuriken โคตรมันมาสุดท้ายครับก่อนส่งท้ายกันเพื่อนๆยังไม่เห็น status มันใช่ไหมอ่ะมาอธิบายเรื่องข้อมูลด้วยข้อมูลในเกมเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับจู่โจมไร้คนขับนะครับความเร็วสูงสุดของญี่ปุ่นติดตั้งปืนใหญ่น้ำหนักมากและเทคโนโลยีล้ำสมัยเพื่อต่อสู้กับอากาศยานข้าศึกเป้าหมายภาคพื้นดินและใต้น้ำ status ของมันคร่าวๆเนี่ยความทนทานอยู่ที่ 11,700 นะฮะความเร็วที่ 96 ถือว่าเร็วมากนะเฮลิคอปเตอร์ความคล่องตัว 71.5 เร็วเกือบเท่าเครื่องบินเลยเนี่ยและระยะการมองเห็น 9.2 ไกลมากนะครับระยะการจับนะครับ 3.93 ในอากาศแล้วก็ผิวน้ำจะเป็น 4.63 นะครับส่วนใต้น้ำจะเป็น 2.81 ส่วนกลางพรางตัวอยู่ที่ 1 นะครับ 1 กิโลเหรอแล้วก็ข้อมูลสอดแนม 8 นี่คืออะไรยังไม่ค่อยแน่ใจนะฮะจำนวนเครื่องบินมี 1 เที่ยวบินนะครับเอ้ยนี่ข้อมูลรายละเอียดคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถแคปได้นะฮะ ก็จะเปิดคร่าวๆนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถกด stop ดูได้เลยนะครับ ก็ Hellfire นะฮะ แล้วก็ Type 91S นะครับ อันสุดท้าย AM 5B สรุปคร่าวๆเลยเฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะฮะ เหมาะกับการทำภารกิจที่หลากหลายและสามารถนำไปใช้บนเรือลำใดก็ได้ด้วยนะครับคลังอาวุธอเนกประสงค์มาก ถ้าใครเล่นแล้วเนี่ยจะเข้าใจเลย ใครได้ทดสอบจะเข้าใจว่าแม่งคุ้มที่จะซื้อจริงๆสำหรับราคาเจ้านี่ก็จะอยู่ที่ 3,500 นะครับ 3,500 เหรียญ MW Coin ก็อยู่ประมาณราวๆพันต้นๆ เท่านั้นเองสำหรับใครที่ติดเกมเรือและชอบความโหดนะครับสำหรับวันนี้ Bon Ball ก็บอกเลยว่าทดสอบแบบจัดเต็มให้เพื่อนๆเลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ด้วย ส่วนใครอยากรู้วิธีเล่น 07x เพิ่มเติมก็สอบถามผมใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะทุกคน โชคดีเจอปืนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่กดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โชคดีเจอปืน